เรามาชิมปลากระพงนึ่งมะนาวสิคะว่าจะอร่อยแค่ไหน สวัสดีค่ะมาพบกับครัวแม่เก๋อีกแล้วนะคะวันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนูปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะสิ่งที่เตรียมไว้ก็มีปลากระพงค่ะผักตั้งโอกระหล่ำมะนาวกระเทียมแล้วก็พริกแล้วก็ผักชีค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำราดปลากระพงนะคะใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะแล้วก็ใส่พริกที่เราเตรียมไว้ลงไป กับรากผักชีค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปด้วยค่ะน้ำตาลนี่2ช้อนค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่มะนาวนะคะ2ลูกค่ะมะนาวที่เราเตรียมไว้ แล้วก็น้ำปลา2ช้อนค่ะ แล้วก็ผงชูรสช้อนเล็กช้อนหนึ่งค่ะ ค่ะเราก็ได้น้ำราดปลากระพงค่ะเดี๋ยวเราจะไปราดปลากระพงนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาล้างปลากระพงกันนะคะให้เขาออกก่อนค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เราก็ได้ปลากระพงที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะนำไปนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะนำปลาไปนึ่งเดี๋ยวเราเอาผักตองโอนี่เรียงใส่จานไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็นำปลากระพงมาวางไว้ข้างบนนี่ค่ะ แล้วก็ ต้นผักตองโอค่ะยัดไว้ในท้องเขาเพื่อความหอมค่ะเคล็ดลับความอร่อย ค่ะแล้วก็นำน้ำราดปลากระพงที่เราเตรียมไว้นะคะราดลงไป ค่ะเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งค่ะ ก่อนที่จะนำปลาลงไปนึ่งเราต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วก็นำปลาที่เราเตรียมไว้ลงไปนึ่งค่ะ ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ เราจะนึ่งปลาไว้15 นาทีค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาล้างผักกันนะคะ ค่ะเมื่อครบเวลาเราก็มาดูปลานะคะว่าสุกหรือยัง สุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราจัดใส่จานนะคะค่ะก่อนที่เราจะนำปลามาวางเราจัดผักเรียงก่อนนะคะกระหล่ำที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็ผักตั้งโอที่เรา หั่นไว้ค่ะ เรานำน้ำลงไปด้วยนะคะน้ำที่เรานึ่งไว้ค่ะ เนื่องจากปลาตัวใหญ่ค่ะหางเลยขาดเลย ซึ่งเล็ก ค่ะเราจะนำเตามาวางแล้วก็เอาปลามาวางข้างบนค่ะ เราจะนำปลาไปวางบนเตานะคะถ้าเพื่อนๆที่ไม่มีเตาก็จัดใส่จานได้เลยนะคะ แล้วก็นำผักตั้งโอที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มค่ะ ที่เราทำไว้ค่ะราดลงตัวปลาอีกทีค่ะ ก็พริกค่ะที่เราหั่นไว้ค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะที่เราหั่นไว้ค่ะ แล้วก็ผักชีค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ น้ำปลาที่เรานึ่งไว้มันน้อยเราก็เติมน้ำลงไปด้วยค่ะ เราก็ได้ปลากระพงนึ่งมะนาวที่น่าทานมากๆเลยค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดปุ่มติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ